ให้นักเรียนเขียนโปรแกรมให้ อิ่มเป่ายิ้งฉุบแข่ง กับ หุ่นยนต์ คู่ แข่ง
คู่แข่งค่ะลูก
คู่ แข่ง คู่แข่งให้ชนะ โดยใช้
โดยวาดรูปหรือเขียนคำตอบ
ตอบในช่องว่าง คำ สั่งที่ใช้ สั่งอิ่ม มีเพียง6 คำ
6คำสั่งใช่ไหมคะ ด้านล่างนี้นะ ในการแข่งขันแต่ละรอบ ห้ามใช้คำสั่งเกินนี้ก็คือให้ค้อนกี่ค้อนลูก อัญญาเขาให้ค้อนมากี่ค้อนลูก ในหนังสือ
3 ค้อน
กี่ค้อน
ค้อนขออนเขาไม่ถูกค้อน
เขากำหนด
ค้อนแค่ 2
ค้อน2กรรไกร2และกระดาษอีก
2
2เป็น6ใช่ไหมคะคือนักเรียนห้ามใส่ค้อนเกิน2นะห้ามใส่กรรไกรเกิน2ห้ามใส่กระดาษเกิน2ถ้าใส่เกินก็ไม่ได้นะเขาให้เอาแค่นี้ ตัวอย่างมาดูตัวอย่าง ข้างล่างเขาคือตัวอย่างนี้นะคะ คือนักเรียนเนี่ยเดี๋ยวครูอธิบายเลยละกันหุ่นยนต์คู่แข่งเนี่ยคือ เขาจะมีมาให้อยู่แล้วเราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะครั้งที่1เขาออกค้อน ครั้งที่2เขาออกกรรไกรครั้งที่3เขาออกกระดาษ ครั้งที่4เขาออกค้อนเราจะทราบอยู่แล้ว เราจะต้องออกอะไรให้ชนะเขา นะคะโดยที่ห้ามใส่คำสั่งเกินคือห้ามใส่ค้อนเกิน2กรรไกรเกิน2นะ
ไม่ได้ละ ค้อน
เพราะฉะนั้นในตัวอย่างเขาให้อิ่มออกกระดาษเพราะฉะนั้นอิ่มชนะใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ค้อนชนะ
ได้
กรรไกรครั้งที่3กรรไกรชนะกระดาษนะ ครั้งที่4กรรไกรแพ้ค้อนเดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปเลยดีกว่า นักเรียนจะเข้าใจเองเดี๋ยวเราจะใช้การเขียนแล้วกันเนาะ นะคะเราจะไม่วาดรูปละกัน หรืออยากวาดรูป อ่ะดูหน้าต่อไปนะคะนักเรียนหน้าที่เท่าไหร่เนี่ย18การแข่งขันรอบที่1คืออันดาห้ามใช้ค้อนเกิน2ใช่ป่ะห้ามใช้กรรไกรเกิน2ห้ามใช้กระดาษเกิน2นะห้ามใส่ลงไปเกิน2อ่ะมาดู
วาดรูปไม่เป็น อ้าว
คู่แข่ง ครั้งที่1เขาออก กรรไกรเราควรออกอะไร
ขอน
เราเขียนเลยค้อน หรือครูวาดเป็นกลมๆค้อน ครู ทำค้อน
ไม่มีใครวาดเป็น
<laughs> เขียนค้อนก็ได้ คอนอคอนไม่โทค้อน
ไม่ถูกตรงคอควาย
ใช่ นะ แสดงว่าเราชนะ1แล้วนะต่อไปครั้งที่2เขาก็ออกกรรไกรเราออกอะไร
อันนี้
เขาออกกรรไกรครั้งที่2เราควรออกอะไรคะ
หรือว่าต้องออก กระดาษ
ออกกระดาษเราก็แพ้เขาแล้วทำไงให้เราชนะเขาคะ
เอิม นะคะอีกหนึ่ง
ใช่ใช้ค้อนอีก1ได้เพราะว่าห้ามใช้เกิน2ใช่ไหมแต่ใช้2ได้ เราก็เขียนค้อน หรือใครอยากวาดนะคะเด็กๆคนอื่นวาดได้ ต่อไปครั้งที่3เขาออกอะไรเนี่ย
ครั้งที่สามเขาออกกระดาษแล้วก็ต้องออกกรรไกร
กระดาษ โอเค
กอรออะนอกันเหรอ
กรรอค่ะรอรอ สองรอ รอหันนะคะ กรรไกร กรอไอไกลนะคะ คุณครูขอโทษทีว่าครูจะอาจจะเขียน ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะพอดีครูใช้เมาส์เขียนนะคะแต่ว่านักเรียนเขียนให้สวยกว่าคุณครูนะเอาให้ชนะครูนะ
อะไร
อ่ะข้อ4ตอบ
ไม่ฟัง
เราจะออกอะไร
อะไร
อ่ะกรรไกรใช่ไหม ใช่ไหมยังใช้สิทธิ์กรรไกรได้เพราะว่ากรรไกรห้ามเกิน2
อันนี้หนูรู้เลย
อะไรออกอะไร
อันห้าหนูออก แต่ไม่บอก
ไม่บอกเหรอบอกหน่อยเถอะออกอะไรนะ อันดา
กระดาษ
กระดาษเหรอคะใช่แล้
เราก็เขียนเขา
ว แล้วเรามาดูซิเราชนะหมดไหมเราชนะหรือเราแพ้ตรงไหนไหม เพราะฉะนั้นอิ่มชนะกี่ครั้งเลยคะลูก
5 ครั้ง
5 ครั้ง เสมอกี่ครั้ง
เสมอ 5
0 ครั้ง เราไม่มีเสมอเลย แพ้กี่ครั้ง
ไม่มี
0 นะคะ ดังนั้นคะแนนที่ได้อิ่มก็จะได้ 5 คะแนนใช่ไหมคะ โอเค เรามาดูการแข่งขันรอบที่2กันดีกว่า นะ การแข่งขันรอบที่2ค่ะ คราวนี้เราจะต้องออกอะไรดีนะ ช่องที่1ออกอะไรดีคะ
ช่องที่หนึ่ง ค้อนค้อน
ออกค้อนค่ะ โอเค ช่องที่2ล่ะคะ
ค้อน
โอเค เราใช้สิทธิ์ค้อน2สิทธิ์แล้วนะ เราห้ามออกค้อนแล้ว ต่อไป ข้อที่3ล่ะคะ เขาออกกรรไกรเราออกอะไรดี ออกค้อนไม่ได้แล้วนะ
ถ้าเราออกกระดาษ
ถ้าออกกระดาษเราแพ้ใช่ เราควรออกอะไร เอาเสมอไหม เราจะได้ไม่แพ้
เสมอก็ได้ค่ะ
เราก็ออกกรรไกรเหมือนเขาได้นะคะ ต่อไปข้อ4เขาออกกรรไกร เราจะออกอะไรดี
เสมอ
เสมอเราก็ออกกรรไกรโอเคได้ นะคะ
เพราะว่าไม่มีอะไรจะเลือกแล้วครู
เราจะเลือกแพ้ก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่อยากแพ้เราก็เอาเสมอ นะ เด็กๆคนอื่นอยากจะเลือกกระดาษก็ได้นะคะ
ครูอันเนี้ยคำว่าค้อนเนี่ยหนูต้องรู้แหละ เหมือนเดิม
เราออกอะไร กระดาษใช่ไหมเราอยากชนะเขาเราออกกระดาษ
กระดาษ
โอเค เราอิ่มนะคะ ชนะกี่ครั้งคะ
ชนะ 3 ครั้ง
เก่งเก่งมาก3ครั้ง เสมอล่ะคะ
เสมอ2 ครั้ง
เย้แพ้ล่ะคะ
แพ้0 ครั้ง
0เพราะฉะนั้นเราจะได้คะแนนทั้งหมด3คะแนนคราวนี้
ข้างบน
ต่อไป
เราชนะ
มาดู การแข่งขันรอบที่3ทีนี้เขาให้6แล้วนะ6ครั้งนะ ครั้งแรกออกกระดาษเราออกอะไรดี
ยังไม่บอกเท่าไหร่
<laughs> เราจะต้องออกกัน
ขอคิด
เราต้องชนะใช่ไหมเราออกกรรไกรดีกว่า
กันคิ้ว แปลว่าใบ
กรรไกร ต่อไป หุ่นยนต์คู่แข่งออกค้อนนะคะเราจะออกอะไรคะ
กระดาษ
กระดาษ เขียนหรือยังเอ่ยเขียนกระดาษหรือยังเอ่ย ต่อไปข้อที่3นะคะหุ่นยนต์คู่แข่งออกกระดาษเราออกอะไรคะ
กรรไกร
กรรไกรค่ะใช่ไหมคะลูกกรรไกรค่ะ นะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ต่อไปข้อที่4นะคะถ้าหุ่นยนต์คู่แข่งออกค้อนเราจะออกอะไรคะ
กระดาษ
กระดาษค่ะ ใช่ไหมคะอันดา
ค่ะ
กระดาษค่ะกระดาษนะคะ
อันที่ห้าก็ต้องออก
อย่าลืมว่าเราเขียนกรรไกรไปแล้ว2อันแล้วห้ามเอากรรไกรเกินนะคะ
กรรไกร
ใช่ไหม เราควรออกอะไรคะ
ค้อน
เราควรออก
เราก็ต้องแพ้
ใช่เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วเราออกกรรไกรไปแล้ว2กระดาษไปแล้ว2เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกค้อนอีก2ถูกไหมคะ เราก็จะแพ้ ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร
ใช่
ไม่เป็นไรก็คืออยู่ในเงื่อนไขเขาไม่ได้ให้เราชนะทุกอันนะคะเขาให้อยู่ในเงื่อนไขว่า เราจะต้องใช้ค้อน2กระดาษ2และกรรไกร2ใช่ไหมคะ แต่เด็กๆคนอื่นอาจ จะมีเสมอนะคะ เพื่อมา อย่างเช่นเราอาจจะ ใช้กระดาษนะคะ เพื่อเสมอข้อ1นะค้อนเสมอ เพราะเราไม่อยากจะแพ้นะ อิ่มชนะกี่ครั้งล่ะลูกอันดา
เอ็มชนะ 4 ครั้ง
4 ครั้งค่ะ นะคะ
ค่ะ
เสมอ0แต่แพ้เท่าไหร่ลูก
2
2 ค่ะ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราได้คะแนน 4 คะแนนนะคะ โอเค จบแล้ว โอเค